สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Hello Kitty My Friend กันดีกว่ากันนะครับผมเป็นเกม puzzle น่ารักน่ารักนะครับ กดยอมรับไปก่อนเลยครับ แล้วก็สตาร์ทเลย เริ่มแรกนะครับทำคิตตี้ได้สอบ12 ตัวนะครับผม เริ่มมาก็จะสอนก่อนนะครับกบตัวนี้ก็จะสอนก่อนนะครับ ให้จิ้มที่คิตตี้นะครับ ทิป ก็เล่นต่อไปเรื่อยนะครับ ให้ครบ 10 นะครับผม โอเคแถบตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปนะครับ ถ้ามี 3 ก็จะ 3 ครับ เคลียร์แล้วครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ โอ้โห ได้ 3 ดาวครับ ง่ายจริงๆ ไปต่อครับ ไปครับด่านที่ 2 โอเค เล่นเลยครับ เกมน่ารักดีนะครับ Hello Kitty Friend นะครับผม เก็บ Kitty กับ เขาจะสอน Power Box นะครับ 5 อันขึ้นไปนะครับผม ลองกดดู โอ้โห จะได้จรวดมาอันนึงนะครับ กดจรวดแล้วก็ปุ๊บ โอ้แถวนั้นทั้งแถวก็จะ ถูกทำลายไปเลยนะครับผม อันนี้ให้เก็บสะสมคิตตี้และ My Melody นะครับผม ให้ครบตามจำนวนนะครับ คิตตี้ได้ระเบิดครับ ระเบิดเลยตรงโอ้ ปุ๊บMy Melody My Melody เรียบร้อยแล้วครับ เคลียร์แล้วครับ โอเค ไปครับ เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดเต็มเลยครับ ระเบิดเต็มเลยทุ่มโอ้โห โอ้โห สุดยอดครับ 3 ดาว ไปต่อครับ เลเวล2แล้วนะครับแซง Hello Kitty ไปแล้วนะครับ โอเค สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ล็อกอินผ่าน Facebook นะครับผม โอเค ไป มาดูกันว่าใครจะคะแนน เยอะกว่ากันนะครับ กับเพื่อนนะครับ อันต่อไปเป็น mission นะครับ คราวนี้เขาจะสอนเรื่อง ระเบิดนะครับ ถ้า 7 ตัวขึ้นไปนะครับ ตัวเหมือนกัน 7 ตัวขึ้นไปนะครับ มารวมกันก็จะกลายเป็นระเบิดนะครับ กดที่ระเบิดนะครับ อุ้มรอบตัวของระเบิดก็จะถูกทำลายนะครับ คราวนี้เขาให้สะสม คิตตี้นะครับ 3 ตัว BAD BADTZ-MARU อีก 8 ตัว แล้วก็ TUXEDOSAM นะครับ 10 ตัวนะครับผม มา 4 ตัวนี่จรวดเลยครับจรวดโอ้สังเกตดูครับ ถ้ามี ติดกันเยอะๆนะครับก็จะขึ้นเป็นจรวดขึ้นมาหรือว่าเป็นระเบิดขึ้นมาให้อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ BAD BADTZ-MARU จะมีจรวดอยู่บนหัวแล้วพอกดปุ๊บก็จะเป็นจรวดครับแถวนั้นทั้งแถวโอ้โหระเบิดไปแล้วครับ โอเค ทีนี้ BAD BADTZ-MARU ครบไปแล้วนะครับ เหลือคิตตี้อีก 2 ตัวเท่านั้น กดทีนี้ก็ผ่านแล้วครับ โอเคเคลียร์ เรียบร้อยครับ เกมน่ารักจริงๆเล่นง่ายด้วยนะครับ ไปหาโหลดกันได้นะครับที่ Play Store และ App Store นะครับ โอเค แซงไหมแซงไหมแซงไปอีกแล้วครับโอเค ไปครับ ไปด่านที่ 4 ต่อไปนะครับผม ให้กด กาชานะครับผมกดฟรีเพื่อเสี่ยงดวงดูว่าจะมีอะไรข้างใน กาชาปองนี้ครับได้มาใหม่ครับผมเคโรเคโรเคโรปี้โอเค ไปต่อครับ ไป กดที่ Hello Kitty นะครับเพื่อเปลี่ยน ตัวนะครับเพื่อเลือกตัวได้นะครับ เราก็เลือกเป็นเคโรปี้นะครับเลือกเคโรปี้ได้หรือเลือกคิตตี้ก็ได้ครับ เลือกได้ครับมาลองเล่นเคโรปี้ดูบ้างครับ ก็มีหลายตัวให้เลือกนะครับผมโอ้โหเต็มเลยครับ เพียบเลยครับ โอเค ไปครับ ล็อกอินบ่อยๆนะครับแล้วก็มีพวก ขายของนะครับผมถ้าเราจ่ายตังค์เงินจริงนะครับก็สามารถ เก็บ character ที่เราต้องการได้นะครับผม โอเคไปต่อครับเลเวล4ไปครับ โอเค เคโรปี้ก็จะมาสอนนะครับว่า จะทำยังไงถึงเป็น power box นะครับเป็น9อันขึ้นไปครับ9อันขึ้นไปปุ๊บ จะเป็นดาวโผล่มาครับลูกอมดาวโผล่มานะครับถ้าเรากดที่ ดาวนะครับ โอ้โห ทั้งหมดก็จะ กระจายหายไปเลยนะครับกลายเป็นดาวกดเนี่ยได้ดาวนะครับ ได้ดาวนะครับ ปุ๊บ ดาวกระจายหมดครับ จรวดนะครับจรวดไปเลย ปุ๊บ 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 ต้องการ อีก5อัน จรวดอีก5อันเรียบร้อยนะครับสุดยอด โอเค ระเบิดครับตุ่ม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  ตุ่มตุ่มโอ้โหสุดยอด น่ารักจริงๆเลยครับ ถ้าใครชอบเกมนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งกันด้วยนะครับผม จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ เอาแซง Hello Kitty มาอีกแล้วครับ ไปครับ ไปด่านที่5นะครับโอ้ไปกดที่บ้านดูครับมีอะไรเอ่ย สามารถตกแต่งบ้านได้นะครับ โอเค มา เลือกอะไรดี ปุ๊บ นี่คือวอลเปเปอร์รูปหัวใจนะครับ จริง กด พื้นไม้นะครับ วางจานข้าวลงไปโอเค ใส่หน้าต่างลงไป ใส่ประตูลงไป ตรงไหนดี ประตูตรงนี้โอเค ใส่หน้าต่างลงไป ใส่หน้าต่างไปตรง นี้ โอเค ได้แล้วครับแล้วก็เตียงนอนเตียงนอนไว้ไหนดี เตียงนอนไว้ไหนดี โอเค สามารถตกแต่งได้นะครับ อันอื่นก็ต้องใช้เพชรซื้อนะครับผม มาดูกันมี50เพชร25เพชรนะครับ ถ้าอยากได้เพชรเยอะๆก็เล่นบ่อยๆนะครับหรือไม่ก็เติมเงินก็ได้นะครับผมโอเค เป็นเกม puzzle ไปตกแต่งบ้านไปนะครับผม อันนี้ครับขายของนะครับ89 บาท ไปครับ ด่านที่เท่าไหร่ด่านที่5นะครับ ถ้าระเบิดผสมกับระเบิดก็ได้เป็นระเบิดลูกใหญ่นะครับผม มา โอเคทิปต่อไปนะครับ Firecracker นะครับกดที่ Firecracker จะเป็นจรวด ผสมกับดาวครับ จรวดผสมกับดาวจะเป็นยังไง โอ้โหตูมโอ้โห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 สุดยอดครับโอ้โหซ้ำ แม่เจ้า คราวนี้นะครับให้สะสม My Melody นะครับ แล้วก็ KEROKEROKEROPPI แล้วก็ TUXEDOSAM นะครับ โอเคกดเลยปุ๊บ ยิงจรวด ปุ๊บเคโลปี้ครบแล้วครับเรียบร้อย โอ้ระเบิดตุ้ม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 โอ้โหสุดยอดครับ3ดาว ไปต่อครับอ๋อแซง Hello Kitty ไป โอเค ต่อไปครับมาแล้วครับ เลเวล6โอเค มาครับ ถ้าระเบิด2อันพร้อมกัน จะเป็นยังไงโอ้เป็นระเบิดลูกใหญ่ตูมทำลายหมดเลยครับโอ้โหสุดยอดครับโอ้โหแรงมากครับ powerful explosion ให้สะสมคิตตี้8ตัวนะครับ ตี้8ตัว ปุ๊บปุ๊บ โอ้ ปุ๊บปุ๊บ จริงกดยังไงก็ได้กดได้ง่ายจรวดครับจรวดจรวดปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ นี่ครับตัวเอาเคโลอีก5ตัว เคโล5ตัว นี่ครับเรียบร้อย ถึงไหมถึง3ดาวไหมถึง3ดาวครับสุดยอด ตุ้ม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 โอ้โหสุดยอดครับ ไปครับ ไปต่อ ปุ๊บแซงไหมแซงครับ ไปครับ ระหว่างรอโหลดก็จะมีทิปให้อ่านนะครับ อย่างเช่นระเบิด2อันรวมกันจะเป็นลูกเบิดอันใหญ่นะครับผม ไปครับด่านที่7ไปต่อ มาเมโลดี้15กับ เคโร15ครับ มารวมกัน ระเบิดระเบิดกับระเบิดครับ ไหนดูสิ ระเบิดโอ้โหสุดยอด มารวมกัน เป็นจรวดนะครับ จรวดไปเลยตูมมา เคโรเคโรเคโรครบยังเคโรครบแล้วแล้วก็ My Melody ครับ My Melody อยู่ไหน My Melody My Melody มาไหม มาแล้วครับโอ้โหสุดยอดครับเรียบร้อย ได้ไหม3ดาวไหม ถึงไหมเกินแล้วครับโอ้โห แม่ ยอดครับ character bonus อีกเป็น 13,000 มา โอ้โหไปครับด่านต่อไปแซงไหม แซงไหมแซงมาแล้วครับผมโอ้โหสุดยอดจริง ไปครับ โหลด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 ไปครับด่านที่8โอเค เอาให้ boost item ก่อนจะเล่นเลเวลนะครับผม ใช้ power block ได้ครับก่อนจะเริ่ม โอเคมีจรวด3อันมีระเบิด3อันแล้วก็ ดาว3อันไปเลย คิตตี้28นะครับ โอเค เมื่อกี้ที่เราเลือกนะครับก็มาโผล่ตอนเริ่มเล่นเกมก่อนเลยนะครับ รวมกัน เราอยู่ ออกเป็นจรวดก่อน คิตตี้ ได้8ตัว ปุ๊บ จรวดไปโอ้จรวดเบลอเลยครับโอ้โหหมดเลยครับสุดยอด แต่นี่เราแค่ต้องการคิตตี้ก็พอนะครับ คิตตี้ ระเบิด ปั๊บจรวดกับระเบิด รวมกันตูมตูมโอ้โห awesome สุดยอดนะครับโอ้โห ระเบิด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 ตูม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  เรียบร้อยครับโอ้โห 23,000แม่เจ้า ไปครับ แซงไหมแซงไหมแซงครับโอ้โห ที่1นะครับ ไปครับ ปุ๊บด่าน9นะครับ จะมี รางวัลพิเศษนะครับกดตรงอีเวนต์ข้างบนนี้นะครับ โอ้ ด่านพิเศษครับผม ให้เราเล่นนะครับ พิเศษด่านแรกครับ ไปด่านพิเศษด่านแรก เป็นยังไงเอ่ย มา โอ้โกต้องทำให้ได้จรวด12อัน1อัน ทำงานละ ทำไงต่อ เลื่อนสิโอ้ ปุ๊บ จรวด12อันทำยังไง นี่ครับจรวดไหม ไม่ถึงครับ เอามันเลื่อนไปเรื่อยครับยากครับแบบนี้ยากแบบนี้ยากยาก อ้าวได้อีกไหม ตูมเอาเลยมา จะระเบิดครับระเบิดก็ได้มา เอาระเบิดแทนระเบิดแทน ระเบิดไปเลย ระเบิดไปเลย ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ เอาใหม่กดไปเลยครับ กดไปเรื่อยเดี๋ยวก็ได้ คิตตี้ คิตตี้มา ได้ไหมไม่ทัน โอ้โหคิตตี้ไม่ทัน โอ้โห ไม่ทันไม่ทันกดใหม่ กดใหม่ กดได้1ครั้งแล้วมันก็เลื่อนนะครับโอ้โห ปุ๊บได้ไหมโอ้ยไม่ทัน ทำไงดี ทำไงดี ปุ๊บมาเรื่อยครับ โหยากครับแบบนี้ อีเวนต์นี่ยากจริง ปุ๊บปุ๊บ นี่ครับเกือบได้ได้ไหม ได้ไหมหมดเวลา หมดเวลาไหม หมดได้แล้ว2จรวด โอ้ยได้ไหมได้แล้ว นะครับ โอ้โห8ละ โอ้โหหมดเวลาครับโอ้โห เล่นยากครับ เล่นยากจริงครับอีเวนต์ ต้องใช้สมองมากกว่านี้ครับ โอเค นี่คืออีเวนต์นะครับเราสามารถกดอีเวนต์ได้นะครับผม มีอีเวนต์ให้เล่นนะครับ ก็มีด่านธรรมดาให้เล่นนะครับผม มีตกแต่งบ้านนะครับตกแต่งบ้านแล้วก็กดกาชาปองได้นะครับ ใช้ 1,500 เพื่อกดกาชาปองได้ครับเนี่ย ถึง 1,500 พอดีกดกาชาปอง ปุ๊บได้ตัวอะไรมาอ๋อ เคโรปี้ใส่ หมวกนะครับ <laughs> ได้ไหมตัวใหม่เราสามารถ spin รางวัลได้นะครับ1ครั้งต่อวันนะครับฟรีนะครับปกติต้องเสียเพชรนะครับ ได้อะไรเอ่ย ได้หมวกนะครับโอ้โห หมวกมา1อันนะครับ โอเค ไปดูสิ มีอะไรบ้าง เมื่อกี้เราได้เคโรปี้ใส่หมวกนะครับเนี่ยตัวใหม่มาโอเค เลือกเลย โอเคมีให้เก็บสะสมเยอะแยะเลยนะครับ character ต่างๆนะครับ ให้เราเก็บสะสมนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย